จะมาทำการบันทึกยอดยกมาของยอดยกมาของเจ้าหนี้รายตัว ให้เราเปิดไปที่เมนูหลักและเลื่อนลงมาที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า กดเข้าไปให้กด Workflow ก็จะเจอหน้าต่างเมนูให้เราเลือก Set Balance Data และก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมาเพิ่มแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยอดยกมา สาขา ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สำนักงานใหญ่ประเภทเอกสาร บี ไอ ใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซื้อเชื่อ ให้เรากดโอเค ก็จะขึ้นกล่องข้อความว่างเปล่ามาให้เรากด เอฟ สาม เพื่อทำการเพิ่ม ประเภทเอกสารใส่ บี ไอ ใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ซื้อ รหัสเล่มเอกสารภายใน ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชื่อเล่มเอกสารภายในซื้อเชื่อ เลขที่ให้เราใส่ ศูนย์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 หนึ่ง และเลื่อนลงมาเลขเลขที่เอกสารอ้างอิงให้เราใส่ เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันที่ให้เราใส่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี ห้าสิบสาม Credit Term เราไม่ต้องกำหนดนะคะ รหัสแผนก ให้เราใส่จุดและกด Enter เพื่อเลือกกรณีที่เราไม่ระบุ รหัสลูกหนี้และเจ้าหนี้ให้เราข้ามไปก่อนในตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ ชื่อบริษัทให้เรากดจุดและ Enter ก็จะขึ้นชื่อบริษัทมา ให้เราเลือกบริษัทโซนี่จำกัด ก็คือรหัสของผู้จำหน่ายก็คือ เอส ศูนย์หนึ่ง หน่วยเงินนั้นเราก็ตามที่โปรแกรมให้มา แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดสุทธิที่เรายกมาก็คือ ห้าหมื่น บาท ค่ะ และโปรแกรมก็จะรันคิดแวตภาษีให้เราเรียบร้อย ให้เราทำการกด เอฟ สิบ แล้วก็บันทึก และหน้าจอก็จะขึ้นมาให้เราบันทึกเอกสาร บี ไอ แต่เราไม่บันทึกแล้วให้เรากด Escape ออกค่ะ และข้อมูลและโปรแกรมก็จะถามเราว่ายกเลิกข้อมูลใช่ข้อมูลนี้ใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ กด เจ็ด และหน้าต่างก็จะขึ้นมาว่าเราได้บันทึกเอกสารอ้างอิงเลข เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้ค่ะ ให้เราทำการกด Escape หรือกดออกค่ะ และให้เรากด Cancel เพราะเราไม่ได้ทำการบันทึกอีกแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ